จัดไรสวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันกับเจ้า Suzuki Burgman สี่ร้อย รถ Big Scooter ไซส์กลางที่ถูกสร้างมาเติมเต็มช่องว่างของแบรนด์ Suzuki นั่นเองครับ รูปทรงที่มาแบบเรียบหรูและดูแพง แถม Made in Japan ทั้งคัน โดยมีราคาที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เครื่องยนต์ขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ซีซี พร้อมพละกำลังสูงสุด สามสิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพันสามร้อย รอบต่อนาที ดิสเบรกหน้า สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร เป็นแบบคู่ ดิสเบรกหลัง สองร้อยสิบ มิลลิเมตร บวกกับระบบ เอ บี เอส ที่ทำให้มั่นใจในทุกๆการเบรกว่าเอาอยู่ ระบบไฟ แอล อี ดี ตามสมัยนิยม และ Daytime Running Light ที่มั่นใจได้ว่าจะมองเห็นได้เด่นชัดทั้งกลางวันและกลางคืน และส่วนที่เด่นที่สุดก็คงจะเป็นช่วงล่างที่บอกได้เลยครับว่าทำออกมาได้ดี และน่าจะดีที่สุดในรูปแบบช่วงล่างเดิมๆ การยุบและคืนตัวเหมาะสมกับสภาพถนนบ้านเรามากๆ สุดท้ายสำหรับใครที่สนใจสามารถไปชมและทดสอบขับขี่ได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Suzuki Big Bike ใกล้บ้านท่านสำหรับคลิปนี้จะได้อีกสวัสดีครับ